นะคะ
ไปเลย
ขออนุญาตสามนะคะ
อ่าพี่แอฟ สำหรับละครปีนี้ไอ้ยปีหน้ากับตรี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผม
เนื้อเรื่องพอ spoil ได้ไหมพี่แอฟ
<laughs> วันนี้มาเปิดละครนะคะ สงคราม สงครามสมรสค่ะ
เออเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรคะพี่แอฟคะ
ชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อคือตอนอ่านบทพี่แอฟประทับใจอะไรในบทเรื่องนี้ถึงอยากจะแบบว่ารับเรื่องนี้เล่นเลย
ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้แอฟเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดเลยว่าแอฟยังไม่พร้อมรับละครเอ่อถ้าจะพูดง่ายๆคือละครผัวผัวเมียเมีย
อ่าอ่าอ่า
ละครเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
เออ
ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มา ไม่ว่าจะยังไงมีเมียหลวงเมียน้อยเมื่อไหร่แอฟไม่รับเลย
เออ
จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้ให้แต่ความบันเทิง
อืม
เรื่องนี้ถ้าจะลงมาเล่นเรื่องเมียหลวงเมียน้อย มันคนดูต้องได้ประโยชน์
อ่า
เรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าอันนี้นี่แหละที่จะสร้างประโยชน์ได้แอฟเลยทำค่ะ
เออ บทบทมันแรงไหมพี่แอฟคะแรงกว่าที่พี่แอฟเคยรับมาไหมเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นการประเดิมเรื่องเกี่ยวกับผัวเมียเรื่องแรกอะไรเงี้ย
ส่วนตัวนะคะไม่ได้แรงไปกว่าที่แอฟเคยรับเล่นค่ะ
<laughs> เคยแรงมาแล้ว
แต่ ใช่ใช่ค่ะ แต่ มันแรงทางด้านความรู้สึก เพราะว่ามันจริง
เออ
ค่ะ
อย่างการเข้ากับน้องเนี่ยคือต้องมีการเวิร์กช็อปหรืออะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมพี่แอฟหรือว่า
มีค่ะ มีไปเรียน acting ค่ะ มีเวิร์กช็อปกันก่อนค่ะ
คือในเรื่องพี่แอฟต้องเล่นเป็นแบบว่าสามีภรรยากับน้องน้องตรีเลยหรือยังไงคะ
ไม่ใช
ไป่กับคนอื่นแล้วมาพบรัก
กับพี่คริสกับพี่คริสค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จริงๆ เนี่ยเป็นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่เราเห็นกันจนรู้สึกว่ามันธรรมดาเลย คือการที่เรามีสามีแล้วสามีก็มีอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนกันระหว่างเรื่องของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี กับ
ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ
ไม่รู้ว่าไหนจะตัดต่อออกมาก่อน
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ
แล้วอย่างในเรื่องของ part จี เอ็ม ที วี ในกระบวนการที่ส่งไปมันใกล้เสร็จแล้วพี่แอฟ
ค่ะ
น่าจะใกล้แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าแอฟเองก็ยังไม่ทราบกำหนด แต่ตามหลักการก็น่าจะ จี เอ็ม เอ็ม มากกว่านะ เพราะว่า
ต้อง on ก่อน
เพราะว่าเรื่องนั้นถ่ายจบมาปีกว่าแล้วค่ะ
จริงๆพี่แอฟตื่นเต้นไหมกับหลายคนที่รู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตารอ
อ๋อ เออ
รอแอฟก็รอค่ะ
เออ
แอฟแอฟก็ตื่นเต้นค่ะ
ครั้งนี้คือเรียกว่ากลับมารับงานแสดงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะพี่แอฟใช่ไหมคะเออมันหนักไหมคะพี่แอฟกับกับการกลับมารับงานละครหลังจากเราห่างหายไปนานแล้วรับแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ไม่หนักค่ะ ไม่หนักเลย แล้วก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
เอออยาก
แต่พอเรากลับมาเราก็จะได้บทหนักๆทั้งนั้น
อืม
ชอบค่ะแอฟอยากถ้าจะทำก็อยากทำให้มันท้าทายค่ะ
ทำให้ถึง
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าพี่แอฟก็เป็นสไตล์ซาดิสเหมือนกัน
ไม่นะแอฟว่ามันมันคือเราเต็มที่ในทุกบทอะค่ะอย่างที่บอกอะสมมติอย่างเรื่องเนี้ยค่ะ
อืมอืม
สงครามสมรสเนี่ยมันก็ มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แรงไม่ได้หนักแบบดราม่าแบบหนักหน่วงขนาดนั้น แต่ว่าสมัยแอฟคือมันจริง
เออ อืมอืม
การเล่นเรียวอะมันก็ยากเหมือนกันนะคะ
เออจริงๆแล้วแอปปลดล็อกมาตั้งแต่ละครพี่แอนด้วยไหมคะกับการแบบวิดวาดแบบ
อันนั้นคือเหมือนเปิดประตูแบบระเบิดมันออกมา
<laughs> เปิดประตูจักรวาลออกมา
ใช่ใช่ค่ะแต่พอมาเรื่องเนี้ย
หลังจากนี้คือ
มันไม่ใช่คือการระเบิดอารมณ์
เออ
แต่มันคือ
inner
มันคือจริงอ่ะมันคือชีวิตจริงเลยอันเนี้ยค่ะ
เออ อ๋ออันนี้ใครกำกับคะพี่แอฟคะ
พี่สันค่ะ
อ๋อ
โอ้
ค่ะ ก็เนี่ยแอฟถึงบอกว่า combination นี้คือ
เชื่อมือเลย
แอฟถึงแบบรับเลยคือด้วยบทที่ดีรู้สึกว่า เป็นเรื่องชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่สะท้อนปัญหาครอบครัวปัจจุบันที่ที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะ
อืมอืม
พี่สันให้โจทย์ยังไงบ้างว่าอยากให้เราเล่นจริง
โอ้โจทย์ของพี่สันเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แอฟ ยิ่งรู้สึกว่าตอนนั้นรับไปแล้วนะคะแต่พี่สันก็ก็บอกว่าไม่หมายถึงว่าแอฟรับเขาเป็นพี่สันกำกับด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้แบบยังไม่เคยมีประโยคนี้ออกมา แต่ช่วงที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยพี่สันก็บอกว่าละครเรื่องนี้เอาง่ายๆ
อืม
ขอให้เข้าใจว่ามันคือการที่เราทำอะไรที่มันเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง
อ๋อ
พอเจอประโยคนี้เข้าไปอ่ะใช่ค่ะแอฟรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้แอฟเล่นเต็มที่เต็มร้อยเลย
เป็นตัวแทน
เออ
เล่นด้วยใจเลยค่ะ
เออพี่แอฟแล้วอย่างนี้พอเราเขาเรียกว่าเรื่องนี้พระเอกของเรื่องคือน้องตรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วกับกระแสความรักของเรามันจะมีผลนะพี่แอฟมองยังไงบ้างครับ
อุ๊ยแอฟอยู่ตรงนี้มาจนแบบ แอฟรู้สึกว่างานก็คืองานค่ะ
เออ กับของนนท์นี่คือมันจะมีเขาเรียกว่าจะมีความคิดกันไหมว่าแบบว่าชีวิตจริงก็อ่ะคนก็จะไปจิ้นพี่แอฟกับน้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยพอละครก็คือจะต้องเป็นกับน้องตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอฟว่ามันมันสมัยนี้แล้วว่าคนแยกได้ว่าเรื่องงานกับกับในละครค่ะ แล้วก็ แอฟรู้สึกว่าอย่างเรื่องเนี้ยที่เราทำอยู่อ่ะ มันไม่ได้ขายจิ้นขายฝันอย่างนั้นนะคะแอฟรู้สึกว่าคนดูอ่ะดูเราจะแบบ อินไปกับบทบาทของมันจริงๆอย่างที่บอกเรื่องนี้สำหรับแอฟมัน
เออ
real มากๆเลย
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะคุณแม่
ค่ะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่คะพี่แอฟ
ถ่ายไปแล้วค่ะ
เรียบร้อยปิดกล้องไปแล้ว
ยังยังไม่ได้ปิดค่ะยังไม่ได้ปิดค่ะ แต่ว่าถ่ายทำไปยี่สิบกว่าคิวค่ะ
ก็เยอะแล้ว
ค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งเกือบๆละ
ก็แสดงว่าต้นปีก็ต้นปีก็เจอพี่แอฟปลายปีก็เจอพี่แอฟอีก
ก็ต้องลุยต่อ
หวังว่าหวังว่า
ปีหน้าคือทักษะออนจะแบบว่า
หวังว่า
ทั้งปีเลย
คือจริงๆผลงานเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่า เลือกมาแล้ว
เออ
อยากตั้งใจแล้วก็แบบทุ่มเทมากๆ แล้วเรื่องนี้แบบอย่างที่บอกเล่นแบบด้วยใจจริงๆคืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า ส่วนหนึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์ในการมีชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในในประสบการณ์ของเรามันมันเอามาใช้ได้
อ่ะมาที่เรื่องกำลังใจบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะทำงานหนักแบบนี้ค่ะพี่แอฟค่ะ
ค่ะ
กำลังใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
กำลังใจดีค่ะ เมื่อคืนนี้ทำงานแบบเลิกดึกมาก ก็ยังแบบเราก็ไม่ได้ไปลอยกระทงนะ
อ่า
มีกำลังใจเล็กๆกลับมาก็แบบลูกทำกระทงเล็กๆเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
อันนี้น้องปีทำให้แล้วลอยกันในบ้านหรือไงครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ลอยค่ะ เพราะว่ากลับไปก็คือลูกหลับแล้ว <laughs> กลับไปก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วค่ะ
คือเมื่อวานถ่ายละครเหรอคะหรือยังไง
อามอนถ่ายรายการค่ะ
อ๋อเออ
พี่แอฟมีหลายคนสงสัยว่าทำไมช่วงหลังๆไม่พาปีใหม่ออกงานเลย
ว่า เอส เอ็ม เอส ทางบ้านนะพี่แอฟ
ใช่ขึ้นมาประเก็ตปุ๊บปุ๊บปีใหม่ไปไหนไม่รับงานแล้วหรอ
อ๋อเหรอคะ ปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก
ทำไมฮะ
เป็นยังไงพี่แอฟหลายคนเอาคลิปนั้นมา rerun อีกทีหนึ่ง
ฮะ
จากไอคอนถึงสยามพารากอนคลิปนั้นเรารู้สึกยังไงอะแม่หมอปีใหม่
ไม่บอกปีใหม่ทำไมนะคะ
แม่หมอปีใหม่ที่ทำนายไปแล้วว่าแม่มีความรักนู่นนี่นั่นอะไรที่ก็แทรกพูดมาในคลิป
อ่า
rerun นี่พี่แอฟรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เลยไม่ได้มาแล้ว
อันนี้คือคุณแม่ไม่ให้ออกเองหรือว่าไงคะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้คือแม่แอฟปิดปากน้องปีหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
เปล่าค่ะเปล่า
อ่า คือน้องปีเรียนหรือยังไงพี่แอฟถึงแบบว่าไม่อยากให้น้องออกงานช่วงนี้
อ่าก็ด้วยค่ะ ก็ยังไม่ได้ปิดเทอมค่ะ
เออหรือว่ากลัวน้องปีจะหลุดอะไรให้พี่พี่นักข่าวอีกไหมคะ
ไม่ไม่มันไม่มีอะไรจะหลุดแล้วค่ะ ไม่จะหลุดแล้วค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่เปิดหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
น้องน้องปีเขาได้เห็นข่าวดูอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่แอฟค่ะ
เออ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาแซวคุณแม่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้เห็นค่ะเพียงแต่ว่าแอฟเองที่จะเป็นคนเล่าให้เขาฟังว่า
เออ
เอออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
พี่แอฟอย่างอย่างตอนนี้เองนนกุลเขาจีบเรายังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าเขาก็จะจะเดินหน้าจีบพี่แอฟอยู่
ติดจรวดละเขาว่างี้ค่ะ
เออ
ไม่ไม่รู้
เออเขามี moment หวานบ้างไหมคะเพราะเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ออกสื่อว่าแบบคุยกันเนาะแต่พอคุยกันเขามีแบบ
อืม
ส่งดอกไม้หรือมาหาที่กองหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
<laughs> บิวใหญ่เลยบิวใหญ่เลย
อยู่ทีมเดียวกันค่ะพี่แอฟค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
อ่ะ จริงๆต่างคนต่างทำงานค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานหนักกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็คือยังไงอ่ะ มันก็ แอมไม่ได้รู้สึกถึง อะไรขนาดนั้นนะคะหมายหมายถึงว่า
อืม
มันก็เหมือนคนที่คุยกันมาเรื่อยๆสนิทกันมาเรื่อยๆ
เออเหมือนน้องนนท์บอกว่าต้องอยากจะเว้นระยะด้วยเพราะว่าแบบไม่อยากให้พี่แอฟอึดอัดเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาเขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกียรติค่ะ
เออ
มันอาจจะเป็นตรงถ้าถ้าถ้าเกิดจะอธิบายได้มันอาจจะเป็นส่วนที่ว่าแบบพอเปิดแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้นอะไรเงี้ยในไอจีอะไรก็แซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
แต่วันนั้นพี่แอฟได้ดูเขาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับสัมภาษณ์ล่าสุดเรายังตกใจอยู่ไหมที่บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรักมาก
ไม่ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เออเพราะว่าเราทราบอยู่แล้ว
เอ
ก็น่ารัก
อ่าใครจะไปรู้ดีเท่าพี่แอฟใช่ไหมคะ
อ
ไม่กล้าตอบอะไรมากละ
พี่แอฟถอยไปเรื่อยแต่เข้าไปก่อน
อ๋อเหรอ
เปียต้องกระชิดกระชิดกระชิดไม้นิดนึงค่ะคุณแม่เออ
อันนี้คุณแม่อันนี้เอออาชิไปนิดนึงโอเค อ่ะแล้วแล้วตอนนี้ก็คือก็ให้ติดตามค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคะพี่แอฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่สำหรับแอฟเองแอฟรู้สึกสบายใจ
เออ อ่า
เออ สำหรับ อี พี ต่อไปควรติดตามเรื่องไหนดีคะคุณแม่
เออ
อะไรคะ
พี่แอฟมีอะไรอยากได้
อีพีต่อต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้นักข่าวฝากไปสัมภาษณ์นนกุลไหมคะอัปเดตอะไรดี
เออ
โอ๊ยไม่เป็นไรแล้วเกรงเกรงใจเขา
เหรอฮะ ขยี้ต่อได้ไหมคะคุณแม่
เกรงใจเขาเกรงใจเขา
อ่า
แอฟว่าตอนนี้มันก็ก็คือเราสบายใจกันทั้งคู่แล้วอะค่ะแล้ว แอฟก็อยู่ในจุดสบายใจสบายตัวคือต่อไปนี้ไปไหนก็จะได้สบายสบาย
อ่าคนก็ไม่ต้องสงสัยมานั่งตั้งคำถามอะไร
ก็ถามได้
เหรอฮะ
หมายหมายหมายถึงว่าแอฟก็ถามได้ก็เป็นปกติค่ะ
ถ้าสมมติไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยที่ปกติเราก็ไปทานข้าวกันบ้างอะไรเงี้ยพี่แอฟคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็คือ
ใช่ใช่ ค่ะปกติ
ไม่เกรง อ่า
อ่า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอฟค่ะ
ค่ะ
พี่แอฟ happy พวกหนูก็ happy
ไม่ได้อะไรเลยจริง
ได้คุณแม่คุณแม่สวยมากวันนี้
ไม่พี่แอฟเดี๋ยวเขามีอีเวนต์อีกเดี๋ยวไปทำอีเวนต์อีก เอาเก็บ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 ไปบ้างพี่แอฟ
ปีใหม่ด้วยแหละ
สวยมากค่ะแม่
พี่แอฟจะขอในเอ็นอวยพรปีใหม่